ตาย ฉันแก่จนกระดูกเสื่อมแล้วหรือนี่
มีแค่ตรงร่องน้ำตานะคะ ที่ทั้งยาวทั้งลึก อายุ 25 ร่องก็มาแล้วค่ะ ร่องเต็มเนียนขึ้นนะคะ
ชอบมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ลุงนี่ทำไปตั้งนานแล้ว ดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าหน้าโทรมค่ะ น่าจะเป็นเพราะว่ามีร่องใต้ตาลึกทำให้ใต้ตาดูโบ หมอบอกว่ากระดูกเสื่อมค่ะ อาจจะเป็นเพราะคอลลาเจนใต้ตาน้อยลงทำให้เนื้อเยื่อดูทรุดค่ะ ตาย ฉันแก่จนกระดูกเสื่อมแล้วหรือนี่
น้องเบนนะคะ เป็นคนสวยนะคะ หน้าเรียวผิวเนียนมากเลยนะคะ มีแค่ตรงร่องน้ำตานะคะ ที่ทั้งยาวทั้งลึกนะคะทำให้ดูหมองๆเหมือนจะเศร้าๆนะคะ เบนมีอะไรหรือเปล่า
ไม่นะคะคุณหมอหน้าหนูเป็นแบบนี้เองเลย
ค่ะก็ที่หมอบอกว่ากระดูกเสื่อมนะคะ จนเกิดร่องเนี่ยไม่ใช่ว่าแก่นะคะ อายุ 25 ร่องก็มาแล้วค่ะ สาวๆเป็นกันเยอะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทำทีละข้างกันนะคะ ค่ะก็เสร็จหนึ่งข้างแล้วนะคะ ก็ใช้เป็น Duo Technique นะคะ ก็จะเห็นว่าร่องเต็มเนียนขึ้นนะคะ กว่าข้างที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ค่ะก็หลังเติมร่องน้ำตาเสร็จสองข้างแล้วนะคะ ว้าวเป็นยังไงดีเลยนะคะ perfect ย้อนวัยลดวัยไป 5 ปีเลยค่ะ ค่ะก็ Duo Technique นะคะ เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ เราเสริมชั้นลึกนะคะ ชิดกระดูกเพื่อให้เนื้อที่เหลวแน่นเหลวเนี่ยแน่นขึ้นนะคะแล้วก็เติมชนิดบางเบานะคะ ที่ผิวๆนะคะ ผลลัพธ์เนี่ยร่องตาก็คือจะเนียนดูเป็นธรรมชาติมากๆ เหมือนเด็กวัยรุ่นที่ไม่มีร่องค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะ เรายังใช้ micro cannula นะคะ ซึ่งเป็นเข็มทู่ชนิดปลายมนพิเศษค่ะ ก็จะไม่ทำให้เส้นเลือดฉีกขาดนะคะ หลังทำก็ไม่มีรอยช้ำนะคะ กลับบ้านไปไม่มีใครรู้แน่ มีแต่สวยค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะ ลุงนี่ทำไปตั้งนานแล้วใต้ตาดูสดใสขึ้น ดูละมุนขึ้นค่ะ หน้าง่ายนิดเดียวเลยค่ะ แต่งนิดเติมหน่อยก็สวยแล้วค่ะ อยากบอกเพื่อนๆคนที่กลัวฟิลเลอร์กลัวเข็มนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ มีร่องยังไงก็ต้องเติมค่ะ เติมแล้วมีความสุขแน่นอนค่ะ